กราบสวัสดีสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TL Anny อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้กลับมาพบมาพอกับแอนนี่คนผู้เก่าอีกแล้วเด้อเนาะก็ซึ่งมื้อนี้แอนนี่ก็สิมา
Okay.
reaction เพลงที่เพิ่นคอมเมนต์ขอกันเข้ามานั่นเองเนาะเพลงนี้มีชื่อว่าทุกครั้งที่ถามเนาะเป็นเพลงของ MAN'R นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหก็คือบได reaction เพลงของ MAN'R โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับมีคนคอมเมนต์ขอกันเข้ามาอย่างหลวงหลายเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะโอเคทุกคนพร้อมกันหรือยังเนาะมื้อนี้บ่เสือสาเสียเวลาเข้าไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะบ่เว้าหลายพี่น้องบ่เว้าหลายเจ็บคอ ไป เว้าหลายบ่ได้ได้ซุมื้อนี่ <laughs> โอ้กรีดยางบ่ไปกรีดยางบ่
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ท่านต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล
โอ้
อาจมีบางครั้งที่น้อยใจได้โชคชะตาชีวิตเกิดมาทำไมไม่ดีเหมือนใครเก็บเอาความจนไว้เป็นแรงบันดาลใจ
โอ้ MV นี่ตาฮักอ่ะ
สักวันเราต้องสบายมองดูพ่อแม่ก็แก่ลงทุกวันแต่ว่าความฝันยังไปไม่ได้ถึงครึ่งเลย
คือแบบอยู่กับแม่อย่างประมาณนี้นะ อืม
เส้นทางชีวิตจะเป็นยังไงไม่รู้เลย
อืม
เก็บคำที่แม่สอนเลี้ยงมาเป็นกลอนให้ลองฟังถ้าเจ้าอยากสบายเป็นเจ้าเป็นนายเด้อคำเลือกทางที่เดินสิ่งที่เผชิญในชีวิต
โอ้เสียงดีเสียงดี
ในวันที่แม
ทุกค่รั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ท่านต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล
โอ้เนื้อหาเพลงดีอ่ะ
เลือกออกจากเรียนเพื่อมาดูแล แล้วแต่ใครจะว่าลูกไม่ได้แค่ มันคงไม่มีความหมาย ถ้าใบปริญญาได้มาแล้วแม่ไม่อยู่ ลูกไม่ได้ดีเลยสักทางชีวิตก็ไม่เอาไหนเอาความฝันเขียนไปในเพลงว่าสักวันเราต้องสบายความจนเป็นแรงบันดาลใจ
สุดยอดอ่ะเพลงนี้คือแบบ
แต่ไม่เคยอายว่าเป็นแค่ลูกชาวนา
บ่มีใบปริญญาอีแม่สิอายไผบ่เลือกทิ้งความฝันเพื่อจะมาดูแลต่อถึงจะเหนื่อยไม่เป็นไรลูกสัญญาจะไม่ท้อ อยากให้สบายบั้นปลายชีวิต
ซึ้งอ่ะ
ฟังเด้อฟังแม่สะก่อนคันเจ้าเหนื่อยก็มานอนแม่สิก็ไม่เจ้ารับ
โอ้ขนลุก โอ้ยตาย โอ
ถึง้เป็นจังใด แม่ก็ยังหัก เด้อลูกเอ้ยต้นทุนชีวิตเราต่างกันลูกมีฝันจงทำไปแม่จะคอยเป็นกำลังใจ
เสียงดีเสียงดี
เด้อ
โอ้สวยแต่ค่ะคุณแม่ค่ะ
ทำสิ่งลูกรักให้ดีเถิด คงไม่เป็นไรไม่มีใบปริญญาคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน
โอ้
ลูกจงตั้งใจทำไปให้ถึงฝัน แม่ก็ไม่รู้จะอยู่ได้อีกกี่วันร่างกายแม่นั้นก็แก่สลาเด้อ แต่ก่อนตายแม่ก็อยากจะเห็นในวันเจ้า
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู
บอบอกเลยสุดย้อดอ่ะ
ที่ทำต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล
<laughs> สูงก็พอแล้ววะสัน <laughs> ตาฮักเนาะ โอ้ย คือฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกแบบ โอ้โห ตบมือให้ก่อนพี่น้องคือสุดยอดอะ โอเคพี่น้องจบเป็นที่เรียบร้อยเนาะกับผลงานเพลงทุกครั้งที่ถามเนาะโอ้เพลงนี้อันนี้อยากจะบอกว่าคือเป็นเนื้อหาเพลงที่ ฟังสบายแต่ว่ามันซึ้งเนาะพี่น้องเนื้อหาของเพลงซึ้งแบบลูกคนนี้กับบ่ได้ดอกใบปริญญาอหย่างคือคนอื่นเขาเนาะเพราะว่าเขา จนนั่นเองเนาะก็คือ MV ก็ดีพี่น้อง MV คือแบบ ถ่ายแบบครอบครัวพ่อแม่แบบมีให้เห็นตอนยังน้อยพร้อมเนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบเบิ่งแล้วมันซึ้งอ่ะ <laughs> ซึ้งเนาะแล้วก็นึกถึงความลำบากเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดไอ้แม่นานี่เฮ็ดเพลงออกมานี่ท่านผู้ชมผู้ฟังบ่เคยผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะเสียงอ้ายเพิ่นดีแล้วผู้มา feat นำก็เสียงดีหลายเนาะยิ่งเสียงคุณแม่นี่โอ้ยขนลุกเลยนะพี่น้องเนาะแอนนี่ฟังขึ้นท่อนแรกก็ขนลุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดหลายเนาะบ่ผิดหวังอีหลีเนาะโอเคพี่น้องแอนนี่ขอขอบคุณขอบใจได้หลายเด้อทุกคนทุกคนที่คอมเมนต์ขอเพลงนี้กันเข้ามาเนาะแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิป reaction ของแอนนี่นั่นเองเนาะกะฟัง reaction แล้วกลับไปฟังเพลงเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าม่วนแฮงเนาะพี่น้องเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้แอนนี่ต้องขอตัวขอลาพอกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีบ๊ายบาย